ไปกันที่สวนดุสิตโพลกันบ้างนะครับก็เปิดเผยผลสำรวจของประชาชนครับในเรื่องของการอยากรู้เรื่องการบริหารงานของรัฐบาลมากที่สุดในทุกประเด็นนะครับแล้วก็ขอให้รัฐบาลนั้นชัดเจนวันเลือกตั้งครับพร้อมจี้ให้รัฐบาลนั้นแจงเรื่องปมเรือดำน้ำครับ สวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตครับเปิดเผยครับว่าได้สำรวจความคิดเห็นเรื่องที่ประชาชนอยากรู้เกี่ยวกับการเมืองไทยณวันนี้ระหว่างวันที่ 24 ถึง 28 เมษายนที่ผ่านมาครับจำนวน 1,207 คนเพื่อเป็นแนวทางในการนำเสนอข่าวของสื่อต่างๆให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนและเพื่อเป็นแนวทางในการบริหารประเทศที่เป็นรูปธรรมให้กับรัฐบาลต่อไปพบครับว่าอยากรู้เรื่องการบริหารงานของรัฐบาลมากที่สุดถึงร้อยละ 70.67 นะครับโดยเฉพาะในประเด็นที่มีผลต่อทิศทางของบ้านเมืองโดยอยากให้แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและอยากรู้ว่าจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีหรือไม่ทั้งนี้ประเด็นอื่นๆที่ประชาชนอยากรู้นะครับก็คือร้อยละ 62.47 ครับอยากรู้เรื่องการเลือกตั้งกำหนดวันที่ชัดเจนร้อยละ 52.11 เรื่องการอนุมัติซื้อเรือดำน้ำที่ใช้งบประมาณจำนวนมากจะคุ้มค่าหรือไม่โปร่งใสหรือไม่ร้อยละ 51.48 ครับเรื่องการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันเพราะต้องการให้ดำเนินการจริงจังให้หมดไปจากสังคมไทยและร้อยละ 48.15 การพิจารณากฎหมายลูกเพื่อให้ทุกพรรคการเมืองมีความเท่าเทียมกันครับ